กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เทรดเป็นเพื่อน Channel วันนี้วันที่1เนาะ ตอนนี้ 10 โมงนะครับ อยู่กับคู่เงิน EU เดี๋ยวเราจะเผื่อเวลานะครับ แล้วก็ รอให้กราฟเนี่ย เขาย่อกลับขึ้นไปในเส้นเทรนสีแดงของเราก่อนนะครับ แล้วก็ จะเผื่อเวลาและทำการซื้อลง ตอนนี้ binary จ่ายน้อยมากๆ 76% โทษทีนะครับ บอกไปวันก่อนแล้วเนาะไม่ค่อยสบายเสียงไม่ค่อยดีเนาะ แล้วก็เจ็บคอด้วย โอเค ไม่เป็นไรวันนี้เปอร์เซ็นต์น้อยก็ไม่เป็นไร แต่ว่ากราฟน่าจะเทรดง่ายกว่าดิจิตอลในหลายวันที่เรา พลาดมาเนาะจะได้ไม่หัวร้อนนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเราแก้ปัญหาโดยการเทรด binary นี่แหละ ถึงว่ามันจะน้อยก็ไม่เป็นไร อันนี้ กราฟเนี่ยตอนนี้ เขาทะลุลงมาเนาะจากแนวรับเปลี่ยนเป็นแนวต้านนะครับตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะรอให้เขา ย่อกลับขึ้นไปทดสอบ เส้น แนวต้านสีแดงที่เราตีไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเผื่อเวลาซื้อลง โอ้ยตรงนี้นะมีการพุ่งขึ้นไปอย่างรุนแรงแล้วก็ กลับลงมาอย่างรุนแรงเหมือนกัน เดี๋ยวถ้าเขาขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะจะทำการซื้อลงเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็เหมือนทำการ confirm ให้เราว่า แท่งแดงก่อนหน้าแล้วก็แท่งนี้ที่ขึ้นไปแตะแล้วก็ โดนตบกลับลงมาอย่างรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวเราจะ รอให้เขาขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งแล้วกันแล้วเราจะซื้อลงนะครับ โอเค กดไปแล้วนะ เผื่อเวลาไป2นาที นี้เนาะ ดูว่าเขาจะสามารถ โดนทุบกลับลงมาได้อีกหรือเปล่านะครับ รออีก2นาที ค่อยๆและค่อยๆลงมามีบนล่างมาด้วย วันที่1เนาะ เป็นวันที่มีความหวังนะครับหลายๆของหลายๆคนนะครับ โอเค เพื่อนส่งเลขเด็ดมาเดี๋ยวค่อยดูกันแล้วกันเนาะเดี๋ยวอันนี้ลุ้นกราฟก่อนนะครับ โอเคสำหรับออเดอร์แรกในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าสวยนะ สวยอยู่เนาะ เพราะมีแท่งแดงกลืนกินลงมานะครับ โอเค เดี๋ยวเราพักก่อนแล้วเดี๋ยวจะมากราฟสวยๆแล้วกลับมาดูกันใหม่นะครับ โอเค ตอนนี้ 11 โมงเนาะ ผ่านไปประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ อยู่กับคู่เดิมนะ EU คู่เดิมนะครับ กราฟก็คือลักษณะเดิมแต่เพียงเปลี่ยนบริเวณแนวต้านเนาะ จากที่อยู่ข้างล่างเนี่ยกระเถิบขึ้นไปเป็นแนวต้านบนนะครับ จะเป็นเส้นแดงที่เราขยับขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะซื้อลงเหมือนเดิมเนาะ อันนี้เผื่อเวลาไป 5 นาทีนะครับ เผื่อไม่รู้นานไปหรือเปล่าเนาะ ให้รอเขากลับตัวนิดนึงนะครับ เพราะว่ากราฟเนี่ยปัจจุบันเนี่ย เห็นว่าเขาไปเขียวๆตันๆอยู่ในแถวเส้นแนวต้านของเราเนาะ ตอนนี้เริ่มลงมาแล้วนะครับ ลงมาเร็วไปไหมเนี่ย อีกตั้งหลายแท่ง โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลุ้นกันนะครับ ถ้าออเดอร์นี้จบก็เท่ากับว่าวันนี้เราจบ 2 ออเดอร์ โดยที่คู่เงินเดียว เทคนิคเดียว ต่างกันที่ช่วงเวลานะครับ โอเค อีก 4 นาที อีก 5 นาทีเนาะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ เรามาลุ้นกัน ตอนนี้เขาก็ลงมาสวยอยู่เนาะ เหมือนกับลงมาแล้วก็มีการติดบริเวณ แนวซ้อนนิดหนึ่งเนาะ ไม่รู้ว่าเขาจะทะลุขึ้นมาได้ไหมนะครับ แต่ว่า ก็ยังคิดว่าเขาจะลงแหละ เหลือประมาณอีก 2 นาทีกว่าๆเนาะ อันนี้ก็ 76% ไม่กระเตื้องไปไหนเลยนะครับ ตอนนี้ก็ 11:20 แล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน โอเค วันนี้เป็นอันว่าเราเรียบร้อย 2 ออเดอร์นะครับ เนาะ ตอนนี้ในพอร์ตมี 1,102 บาทนะครับ เนี่ย ถูกไป 2 ออเดอร์ เดี๋ยวเราไปบันทึกลงตารางกันเนาะ ก็จะเห็นว่าวันนี้เราทำกำไรไป 53.2 เนาะ เติบโต 4.63% เนาะครับ เท่ากับเทรดไปกี่วันแล้วเนี่ย 8 วันไหม 8 วัน 9 วัน ติดลบ มี stop loss 2 วันเนาะ อันนี้เดี๋ยวเรามาต่อๆกันในวันต่อๆไปนะครับ